ย้อนหลังกลับไปเมื่อสมัยอดีต นับตั้งแต่ปลายสมัยกรุงศรีอยุธยา เรื่อยมาจนกระทั่งสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ชาวจีนจำนวนมาก เริ่มเดินเรือสำเภา พากันละทิ้งถิ่นฐาน อพยพเคลื่อนย้ายมาตั้งรกรากอยู่ในดินแดนสุวรรณภูมิ เนื่องจากปัญหาความยากจนและภัยสงคราม เช่นเดียวกับเส้นทางชีวิตของชาวจีนโพ้นทะเลรุ่นที่สอง เจ้าสัวกิติดำเนินชาญวนิช วัย 85 ปี ประธานผู้ก่อตั้งกลุ่มบริษัท เกษตรรุ่งเรืองพืชผลจำกัด กลุ่มสวนกิติ และกลุ่มบริษัทแอสวานซ์อโกรจำกัดมหาชน ที่สร้างเนื้อสร้างตัวจากศูนย์ ด้วยสองมือและลำแข้งของตัวเอง ด้วยฐานะครอบครัวที่ยากจน ทำให้กิติต้องดิ้นรนต่อสู้ ตั้งแต่ในวัยเด็ก มีโอกาสเรียนหนังสือจบแค่ชั้นป.1 ก็ต้องออกจากโรงเรียนมาช่วยครอบครัวทำงานหารายได้ แต่ด้วยวิถีปรัชญาที่สมบูรณ์แบบในการดำเนินชีวิตของคนจีน อดทนต่อสู้ในการทำงาน ด้วยการพายเรือขายของ หามรุ่งหามค่ำ ค่อยๆเก็บหอมรอมริบ จนอายุได้ 16 ปี จึงมาช่วยพ่อทำโรงสีข้าว ซึ่งเหมือนเป็นโรงเรียนที่บ่มเพาะประสบการณ์ จนช่ำชองในการค้าข้าว ก่อนแยกตัวออกมาสร้างครอบครัว และเช่าโรงสีข้าวเล็กๆ ทำกิจการของตัวเอง นายกิติดำเนินชาญวนิช วนเวียนอยู่ในแวดวงการค้าข้าว อยู่นานกว่าจะขยับฐานะเป็นผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่อันดับหนึ่งของโลก แม้หนทางสู่ความสำเร็จจะเต็มไปด้วยอุปสรรค ต้องเผชิญกับมรสุม จนแทบจะสิ้นเนื้อประดาตัว อีกทั้งเศรษฐกิจไทยในช่วงนั้นกำลังตกต่ำ และมีคู่แข่งมาก โรงสีคู่แข่งทยอยปิดกิจการ แต่ด้วยความพยายามปรับตัวทุกอย่าง เพื่อตั้งรับกับสถานการณ์ จนสามารถฝ่าฟันวิกฤตไปได้ และแม้จะประสบความสำเร็จแล้วในฐานะเจ้าของโรงสี แต่ด้วยความที่คิดว่าเราต้องก้าวไปก่อนหนึ่งก้าวเสมอ จึงจะนำคนอื่นได้ ด้วยเหตุนี้ กิติจึงมองหาลู่ทางการค้าขายกับชาวต่างชาติ โดยแปรรูปข้าวเปลือก แล้วส่งออกไปขายยังต่างประเทศ สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้วงการข้าวไทย ก่อนจะสยายปีกมาสร้างธุรกิจอุตสาหกรรมกระดาษแบบครบวงจร โดยใช้เวลากว่า 3 ทศวรรษ ทุ่มเทให้กับการวิจัย และพัฒนาพันธุ์ไม้โตเร็ว เพื่อให้ได้สายพันธุ์ใหม่ที่เรียกว่า ต้นกระดาษ ที่ปลูกบนที่ว่างบนคันนา เพื่อสร้างรายได้เสริมให้กับเกษตรกร จนก้าวสู่แบรนด์กระดาษคุณภาพ Double A ที่คนไทยรู้จักคุ้นเคยกันดี
คุณกิติก็ได้เริ่ม ทำการค้าขายจากการค้าขายเล็กๆน้อยๆแจวเรือขายของมาจนกระทั่งในที่สุด ซื้อข้าวเปลือกนะขายให้โรงสี นะซึ่งเป็นกิจกรรมที่ถือว่าสำคัญอย่างหนึ่ง ในชนบทนะแล้วต่อมาก็ได้รวบรวมเงินทุนตั้งโรงสีตัวเองโรงสีเล็กๆแล้วเนื่องจากว่าเป็นคนที่มุมานะและเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนที่มองการไกลเพราะฉะนั้นโรงสีก็ เจริญเติบโตเรื่อยๆจนกระทั่งกลายเป็นโรงสีใหญ่แล้วในตอนหลังนี่เป็นโรงสีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยในโลกก็ว่าได้คือมีกำลังการผลิตวันหนึ่งหลายพันตันนะ เมื่อ ได้ประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจโรงสีแล้วคุณกิติก็ได้เริ่มมาส่ง ข้าวออกต่างประเทศนะ ซึ่งแน่นอนทีเดียวตอนแรกๆนั้นนะค่อนข้างลำบากเพราะว่าการส่งข้าวออกสมัยนั้นแข่งขันกันมากแล้วก็ต้องใช้ภูมิปัญญามาก นอกจากนี้ยังต้องใช้เงินทุนมาก แต่ เพียงในเวลา5 ปีคุณกิติก็สามารถ กลายเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่1 ใน 10ของประเทศไทยได้ แล้วหลังจากนั้น ประมาณ10 ปีคุณกิติก็กลายเป็นผู้ส่งข้าวออกรายใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนั่นนะ เมื่อ ประสบความสำเร็จในทางการ ค้าในทางธุรกิจแล้วคุณกิติก็เห็นว่าควรที่จะสร้างสรรค์ สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่สังคมความจริงในข้อนี้คุณกิติเขาคิดมาตลอดแล้ว ผมอยู่กระทรวงพาณิชย์ผมรู้ดีเวลาที่จะกำหนด เรื่องนโยบายข้าวอะไรคุณกิติจะต้องพิจารณาถึงผลประโยชน์ที่เกษตรกรหรือประเทศชาติจะได้รับด้วยจะไม่คำนึงถึงเรื่องประโยชน์ ที่จะได้ในฐานะพ่อค้า หรือผู้ส่งออกอย่างเดียวนะฮะ เมื่อได้เห็นว่าไทยกับจีนนั้นมีความสัมพันธ์กันดีขึ้นแล้วต่อไปจีนจะมีความสำคัญมากนะฮะ สำหรับประเทศไทยเวลานี้ก็สำคัญที่สุดแล้วเป็นตลาดใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะ กับโลกด้วย นะทางคุณกิติท่านก็ได้พิจารณาเห็นว่าควรจะหาทางสนับสนุนให้ คนไทยนี่มีโอกาสเรียนภาษาจีนได้มากขึ้นนะเพื่อที่จะ เป็นประโยชน์กับการดำเนินชีวิตในต่อไปในภายภาคหน้าจึงได้ริเริ่มโครงการส่งนักเรียน ไทย ไปศึกษาภาษาจีนที่โรงเรียนภูหลิงที่คุณกิติเป็นผู้ก่อตั้งขึ้นนะ
เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลังได้มีแรงใจอยากสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยความมุ่งมั่น ขยัน และอดทน กิตติดำเนินชาญวนิช ได้ลุกขึ้นก่อตั้งพิพิธภัณฑ์บ้านคุณกิตติดำเนินชาญวนิชมรดกแห่งการเรียนรู้ระดับโลก ณ สวนอุตสาหกรรม 304 อินดัสเทรียลพาร์ค 2 อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้บทเรียนชีวิตของเจ้าสัวยุคเก่าที่สร้างตัวจากครอบครัวยากจนในชนบท จนประสบความสำเร็จระดับโลก นอกจากนี้ยังถือเป็นโอกาสดีในการถ่ายทอดชีวประวัติ แนวคิด และปรัชญาการดำเนินธุรกิจสู่ความสำเร็จ เพื่อเป็นต้นแบบสำหรับคนรุ่นหลัง ที่ต้องการประสบความสำเร็จ ทั้งทางธุรกิจและการดำเนินชีวิต
เก่งอย่างเดียวไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าทั้งเก่งทั้งดีเนี่ยก็ต้องเป็นที่ชื่นชมแล้วก็เป็นที่ยกย่องนะครับที่สำคัญที่สุดอีกอย่างคือ ต้องถือได้ว่าเป็นแบบฉบับของเยาวชนนะครับ เพราะถ้าประเทศไหนก็ตามถ้ามี พ่อค้าวานิชนักธุรกิจทั้งหลายที่เก่งๆร่ำรวยแล้วก็เก่งอยู่แค่คนสองคนเท่านั้นเอง ประเทศเหล่านั้นจะเจริญได้ยังไงใช่ไหมครับแต่ถ้าเก่งแล้วรู้จักที่จะเอาความเก่งของตนเนี่ยคืนมาสู่สังคมและประเทศชาติเนี่ยนะครับและดึงเอาไอ้ระบบทางเศรษฐกิจสังคมการเมืองของประเทศชาติเนี่ยให้ยกระดับขึ้นมาด้วยเนี่ย มันก็จะทำให้ สังคมและประเทศชาติเนี่ย เจริญก้าวหน้าทัดเทียมกับอารยประเทศและที่สำคัญคือพอประเทศชาติเจริญก้าวหน้าไปงั้นแล้วเนี่ย แน่นอนครับมันก็จะย้อนกลับเข้ามาคืนสู่ระบบธุรกิจทุกอย่างของประเทศเรารวมทั้งคนที่มีความเสียสละดังกล่าวด้วย อันนี้จะเป็นวัฏจักรที่น่าเอาเป็นแบบฉบับอย่างดียิ่งครับ
การมองการไกลของกิตติดำเนินชาญวนิชไม่เพียงช่วยให้ครอบครัวประสบความสำเร็จอย่างสูงทางธุรกิจ แต่ยังวางรากฐานให้กับเยาวชนคนไทย ภายใต้การดำเนินงานของมูลนิธิดำเนินชาญวนิช ผ่านความพยายามถ่ายเทองค์ความรู้ทางวัฒนธรรมและภาษาจีน ซึ่งจะเข้ามามีอิทธิพลต่อเศรษฐกิจโลก แซงหน้าก้าวเป็นหนึ่งในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าซึ่งปัจจุบันมีการบรรจุภาษาจีนกลาง เข้าเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนหลากหลายระดับ หากแต่การเข้าถึงของผู้เรียนอาจจะยังไม่ครอบคลุมมากนัก รวมทั้งปัจจัยสำคัญ อย่างการขาดแคลนบุคลากรที่เชี่ยวชาญด้านภาษาโดยตรง ขาดหลักสูตรและนโยบาย จัดการเรียนการสอนที่ชัดเจน ส่งผลให้การศึกษาภาษาจีนในไทยยังไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควร ส่วนทางกับการใช้ภาษาจีนที่นับวันจะยิ่งทวีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ แนวคิดของการพัฒนาส่งเสริมการศึกษา ภาษาและสัมพันธ์ไทยจีน ของมูลนิธิดำเนินชาญวนิชจึงเริ่มต้นขึ้น
ผม จึงได้ตั้งมูลที่นี้เพื่อป้องกันเรียนจบแล้วเพื่อมารับความเจริญของสังคม ตอนนี้เด็กของเราเพราะว่า เรียนจบแล้ว ถ้าเราไปเข้าสังคม เราจะไปค้าขายในประเทศจีนก็ได้ เพราะ
การเรียนจากเจ้าของภาษา และได้ใช้จริงในชีวิตประจำวัน คือสิ่งที่ผู้เข้าร่วมโครงการการศึกษาสัมพันธ์ไทยจีนจะได้รับ โดยเปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษาที่สนใจภาษาจีน ได้ไปศึกษาภาษา ศิลปะและวัฒนธรรมจีน ที่โรงเรียนอาชีวศึกษาผู่หนิง มณฑลกวางตุ้ง ระหว่างปิดเทอมของไทย พันนารายณ์โคตุธา นักศึกษาชั้นปีที่ 2 มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ คณะภาษาและวัฒนธรรมจีน ยังจำได้ดีถึงวินาทีที่ได้ศึกษาภาษาจีนในต่างแดน ผ่านโครงการนี้ในรุ่นที่ 4 ประสบการณ์การศึกษาจากอีกโลกวัฒนธรรม สร้างความมั่นใจในการใช้ภาษาจีนมากขึ้น ต่างกับการเรียนภาษาในไทย ชีวิตในเมืองจีนต้องใช้เวลากับเพื่อนนักศึกษาจีนในหอพัก ผลที่ได้ดีเกินคาด เพราะนอกจากพัฒนาภาษาแล้ว ยังเรียนรู้วิธีการปรับตัว การใช้ชีวิตในต่างแดน และวิถีชีวิตคนจีนที่น่าสนใจ
ไปครั้งแรกก็ไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไรเพราะว่าแบบเราพูดไม่ได้อะค่ะไปครั้งแรกแต่ว่าวันสองวันอย่างเงี้ยเพื่อนคนจีนน่ะค่ะเขาก็พูดกับเราเราก็แบบเขาก็คอยช่วยเราเราพูดไม่ได้แล้วก็ทำให้เรากล้าพูดยิ่งขึ้นพอหลายๆวันพอมันเริ่มชินหูอะค่ะมันก็เรามีความกล้าขึ้นน่ะค่ะก็จะมีกิจกรรมก็มีแข่งกีฬาสานสัมพันธ์นะคะระหว่างคนจีนกับคนไทยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ส่วนวันก็จะมีวันหยุดก็จะพาแบบไปเดินชอปปิงแถวแถวโรงเรียนน่ะค่ะ
วรชาสีแดง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนดัดดรุณี เป็นอีกคนที่เคยได้รับประสบการณ์ดีๆ จากการเข้าร่วมโครงการถึง 2 ครั้ง แม้ระยะเริ่มต้นจะเต็มไปด้วยอุปสรรค จนต้องสื่อสารด้วยภาษามือบ้าง แต่ด้วยเชื่อมั่นว่าการเรียนไม่ว่าภาษาใดก็ตาม ไม่อาจเรียนรู้ได้ภายในวันเดียว และหากจะเรียนภาษาจีนให้ได้ผล ต้องเรียนจากเจ้าของภาษาจึงจะดีที่สุด เพราะช่วยให้เข้าใจได้มากกว่าการศึกษาในตำราเท่านั้น เด็กสาวจึงไม่ย่อท้อ อาศัยความพยายาม จนสื่อสารภาษาจีนได้อย่างคล่องแคล่วขึ้น
今天我带来了几首英文歌，非常好听，现在很流行。玛纳。
ก็อย่างไปตอนครั้งแรกๆค่ะก็หนูพูดภาษาจีนไม่ได้เลยก็ มีใช้ภาษาอังกฤษบ้างแต่ส่วนใหญ่จะเป็นภาษามือมากกว่าค่ะแล้วก็พอ เรียนไปเรื่อยๆค่ะก็เริ่มมีการปรับตัวได้มากขึ้นก็ ใช้บ้างแต่ว่ายังไม่ได้เข้าใจหมดอะค่ะแต่ว่าอย่างไปรอบล่าสุดเนี่ยค่ะก็ เข้าใจเยอะขึ้นมากขึ้นค่ะ ก็คือว่าสำหรับน้องๆที่สนใจที่อยากจะไปเข้าร่วมโครงการกับโครงการนี้ค่ะก็ โครงการนี้ทำให้แบบ ความสามารถของภาษาจีนพัฒนาขึ้นค่ะได้รู้ วัฒนธรรมจีน การเขียนพู่กันจีนประเพณีจีนอะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ
การเรียนการสอนในโครงการเน้นการปฏิบัติจริง โดยนักเรียนไทย1คนจะอยู่ร่วมกับนักเรียนจีนอย่างน้อย 5-7 คน และมีกิจกรรมทัศนศึกษาสถานที่ทางประวัติศาสตร์จีน ศึกษาความเป็นอยู่ของชาวจีน สร้างเครือข่ายเพื่อประโยชน์ของการแลกเปลี่ยนในอนาคต นอกจากนี้ปัจจุบัน มูลนิธิดำเนินชาญวนิช ยังขยายผลด้านการสนับสนุนการสอนภาษาจีนให้กับเยาวชน เช่นที่โรงเรียนวัดแหลมเขาจันทร์ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลเขาหินซ้อน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา โรงเรียนขนาดเล็กกลางป่าเขา ให้เป็นสถานที่บ่มเพาะความรู้ด้านภาษาจีนตั้งแต่ในวัยเยาว์
牛毛，黑毛，黑毛，白毛，黑羊，上山，上山，下山，下山มาดูใหม่อีกคำ
พร้อมจัดสร้างห้องสมุดภาษาจีน เพื่อพัฒนาเยาวชนในท้องถิ่น และส่งเสริมภาษาจีนในสังคมไทย อย่างเป็นระบบ ทุกๆความสำเร็จล้วนมีขั้นตอน และก่อนที่จะไปถึงความสำเร็จก็ต้องผ่านการลงมือทำและฝ่าฟันอุปสรรคขวากหนามมากมายต่างๆ คนที่อยากจะประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนและแท้จริง ก็ต้องรู้จักที่จะอดทนต่อสู้ มุ่งมั่นและตั้งใจทำมันอย่างจริงจัง และเมื่อไปสู่จุดสูงสุดของความสำเร็จแล้ว ก็อย่าลืมหันหลังกลับมาทำคุณประโยชน์ สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคม เพราะสังคมมิได้ต้องการเพียงคนเก่ง แต่ยังต้องการคนดีด้วย บัลลังก์วรรณพุทธถ่ายภาพ นุสลาสิริเจริญ รายงาน